Hello guys ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับคลิปวิดีโอเช่นเคยก็ มาต่อกันเกม เอ่มจำไม่ได้ละ เกมพีพาร์สี่ โจไม่ได้แดก ก็ต่อกันเลยนะ หลังจากที่เมื่อวานอัดโดยที่ไม่มีเสียง ก็ผมก็พากอยู่นะ แต่ว่ามันนึกว่ามันจะมีเสียงไง แปลว่า เอ่ม ขอคัด ขอคัดแป๊บ ขอคัดแป๊บ คัด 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 โอเค หลังจากที่คัดแป๊บหนึ่ง ก็นะฮะ อืม มีศพคนห้อยตกเตกด้วยครับ เสียงแม่งมาเลย ด้วยกันด้วย มันต้องทำไงวะ ต้องทำไง เออ
เรียนสิครับ
ฮะ
ทำไม่ผิด
ก็ทำแล้ว
หัวกระโดดเนี่ย
เนี่ย ทำไมมันไม่โผล่มาวะ
เนี้ยคลิกข้างบนเนี่ย แล้วนี้แหละคลิกไป
มันไม่ถูกว่ะ อ้าว เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวขอคัดแป๊บนึงนะครับ ขอคัด คัด คัด โอเค ทำไมมันถึงไม่มาวะ ขึ้นมาดี เออ ตัวคลิกแม่งมั่วๆเลยอะ โอ้ my god โอ้ โอ้ my god เอ้ยคุณเคียวครับคุณคุณทำให้หน่อยครับ หรือว่ามันให้ติดไฟวะ อืมไม่ใช่เดี๋ยวลองดิ เผื่อมันติดให้ติดไฟ ไม่มีเสียง ชิบหาย ข้างเขาออกมาดิ ออกมา ไม่มีออกมา ต้องรอกู หลอกหลอกแล้วละอ๋อ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอขอบคุณเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มีปัญหาอีกแล้ว ต่อกัน part หน้าสวัสดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ มองอย่างนี้อ่ะอืม อืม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 กูเหนื่อยแล้ว ไปละ เย้